ด่วนพี่น้องล่าสุดงานคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมผู้จัดเว้าแล้วให้คำผาน
ครับ
ยกเลิกงานก่อนว่าซั่นเถาะอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพ่อใหญ่คำผาน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ครับพยาผางคนโคสุริโยบันทาพี่น้องอ่ะเกิดเหตุการณ์ที่ว่ากันว่าเหนือความคาดหมายเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับนี่ล่ะแผ่นดินไหวนี่ล่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้หลายๆคนผมเชื่อว่ากะกำลังเบิ่งถ่ายทอดสด
ค่ะ
อ่าเหตุการณ์กำลังเรียกได้ว่าโอ้โหบ่น่าเชื่อเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อแรกนี่หมอลำสาวน้อยเปลี่ยนแพงถือว่าเป็นหมอลำหนึ่งเดียวพี่น้องที่ทำการแสดงอยู่แถวกรุงเทพแหละครับปริมณฑลเนาะอ่ามื้อแรกนี่อยู่สนามทูปะเตมีอ่าซึ่งตอนแรกเพิ่นออกมายกเลิกไลฟ์สดอ่าเฒ่าแก่น้อย
ค่ะ
อืมแล้วต่อมาพี่น้องทางบอสโจก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกพี่น้อง
อ่าสำหรับมื้อแลงนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นทีมงานป๋าช่วยพาม่วนพี่น้อง ล่าสุดทางด้านของป๋าช่วยพาม่วนออกมาเคลื่อนไหวแล้วด้วยความห่วงใยพี่น้องแฟนคลับและก็บุคลากรทีมงาน ยี่สิบแปด มีนาคมสาวน้อยเพชรบ้านแพงสนามกีฬาทูปะเตมี ยกเลิกทำการแสดงว่าซั่นเถาะอ่ะเรียกว่าหลังจากที่หลายๆคนเห็นโพสต์นี้แล้วมีการแชร์โพสต์ออกไปบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิง
ครับผม
หรือว่าผู้บริหารบอสโจยมนินทร์นามวงศาเนาะพี่น้องเนาะนี่ละด้วยความเป็นห่วงจากผู้จัดให้คำผาน
อืม อืม
การเดินทางสิไปเบิ่งหมอร้องหมอลำจังซี่แหมเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนตกอกตกใจขวัญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดเรียกว่าอ่าเหตุการณ์แรก
ครับ อืม
สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีตามมาด้วย after shock รอบที่สอง สิบสี่นาฬิกาอ่าสี่สิบนาทีโดยประมาณแม่นบ่เป็นจังไดพี่น้องผู้ใดอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเนาะพี่น้องเนาะมีความเคลื่อนไหวจังใดห่วงใยสู้ผู้สู่คน
อืม ครับผมซึ่งศูนย์กลางแผ่นดินไหวพี่น้องอยู่ที่เมืองสกายเนาะพี่น้องเนาะทางพม่าแรงสั่นสะเทือนพี่น้องวัดได้
ค่ะ
แปดจุดสอง ริกเตอร์เด้อพี่น้องเด้อจากกรมอุตุนิยมวิทยารายงานมาและสำหรับเหตุการณ์ตึกถล่มเนาะพี่น้องเนาะเป็นสำนักงานสตงที่กำลังก่อสร้างพี่น้องซึ่งงบกะ
อืม
สองพัน กว่าล้าน
โอ้โห
เออแล้วในที่เกิดเหตุพี่น้องหลายๆคนบอกว่าโอ้เห็นสภาพตึกแล้วเป็นตาย้านตึกนี้สร้างขึ้นความสูงประมาณสามสิบสามชั้นได้พังถล่มลงมาพี่น้องซึ่งขณะที่กำลังพังถล่มพี่น้องมี
อืม คนงาน
คนงานที่ว่ากันว่าติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังที่ติดต่อบ่ได้
ค่ะ
ที่บ่สามารถติดต่อได้เพิ่นก็เลยเหมาเป็นว่าน่าสิติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังนี่พี่น้องตอนแรกบอกว่าแปดสิบเนาะตอนนี้มีรายงานเพิ่มออกมาอีกว่าสามคนก็ติดต่อบ่ได้
อืม
เออก็แสดงว่าตอนนี้ประมาณแปดสิบสามคนพี่น้อง
อืม
แล้วก็ซอยเหลือออกมาได้บางส่วนแล้ว อ่าประมาณจักสามสิบกว่าคน
อืม
แล้วก็ที่แน่ๆตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายพี่น้อง
อืม
อ่าก็ขอแสดงความเสียใจไปกับครอบครัว
ขอส่งกำลังใจนะพี่น้องเนาะ
อ่าแล้วก็ส่งกำลังใจผู้ที่สูญหาย
เพราะว่าสำหรับคนที่ไปเฮ็ดงานบางคนไปเป็นครอบครัวก็มี
อืม
พ่อใหญ่คำผานแม่นบ่ล่ะ บางคนไปกับผัว
อืม
บางคนไปกับเมียจั่งซี้แหม ผู้ผัวออกมาได้ผู้เมียติดอยู่จั่งซี้ เข้าใจความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เป็นห่วงสู่ผู้สู่คนแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกครอบครัวที่ประสบเหตุว่าซั่นเถาะรวมถึงผู้ที่บ่ได้เฮ็ดงานอยู่ตรงจุดนั้น
ครับ
อ่ารวมถึงหลายๆท่านนั่นล่ะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบ
อืม
เพราะตอนนี้หลัง after shock คือว่าบ่แม่นเฉพาะอ่าตึกเท่านั้นพ่อใหญ่คำผานรวมถึงถนนจั่งซี้แหมเกิดการยุบตัวแม่นบ่อ่าเกิดการยุบตัวคือบางบางพื้นที่บ่สามารถที่สิใช้ใช้รถใช้ถนนได้ว่าซั่นเถาะ
อืม อืม ครับ
อ่ะ
อ่าที่จริงแล้วได้รับผลกระทบหลายหม่องกว่านี้เนาะพี่น้องเอ่อแต่ว่าที่หนักๆก็คือนี่แหละสำนักงานสตง
อืม
แถวเขตจตุจักรพี่น้องแต่ว่าสำหรับเคนถล่มลงมานี่ก็มีหลายพื้นที่แล้วก็มีถนนยุบถนนทรุดจังซี่ก็หลายพื้นที่อ่าแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พี่น้องจากอ่าประชาชนนี่แหละว่าเป็นหยังเจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยคือเข้ามาในพื้นที่ซาแท้
ค่ะ อืม
ต้องทำความเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อก็คือมันเกิดขึ้นหลายพื้นที่พี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนจังซี่ก็แตกตื่นมีการอพยพกันลงจากตึกนี่เป็นจำนวนมาก
อืม
มีการใส่ย่านพาหนะนี่ก็อีกหลายเนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างไปด้วยความตกใจนั่นล่ะเออก็เลยเฮ็ดให้ทางการจราจรนี่ติดขัดเฮ็ดให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าสู่พื้นที่ซ่าแล้วก็เข้าไปแล้วบ่แม่นว่าสิกู้ได้เลยพี่น้องต้องมีการปรึกษาหารือต้องเอาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาวิเคราะห์เบิ่งว่าถ้าสมมุติว่ากู้ซากปรักหักพังสิกู้แบบใดจังสิบ่ได้ทรุดบ่ได้ไปทับคนที่ว่ากันว่าประสบเหตุมันสิกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนลงไปอีกจังซี่แหม
อืม อืม อืม
เออนี่ก็ต้องกู้ภัยด้วยความระมัดระวังพี่น้องแต่ว่าอ่าสำหรับญาติพี่น้องก็ยังมีความหวังอยู่เพราะว่าสามารถติดอ่าติดตามหรือว่าพูดคุยแล้วก็จับสัญญาณชีพจรได้นี่ก็ยังอีกหลายคนอยู่ใต้ซากปรักหักพังซึ่งว่ากันว่าแปดสิบนี่ก็ออกมาได้เกือบเกินครึ่งแล้วล่ะเออที่ที่สามารถซอยเหลือออกมาได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็หลายๆคนก็ส่งกำลังใจกัน
อืม ก็ขอให้ปลอดภัยปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งหลังจากที่อ่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดมื้อแลงเตรียมตัวพยาคำผานเตรียมตัวที่จะไปดูการแสดงไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือมาฮัลโหลโปรข่าวสำหรับงานคืนนี้ยกเลิกไปก่อนว่าซั่นเถาะหลังจากที่
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเห็นทางด้านของป๋าช่วยพาม่วนนี่ล่ะเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวจังซี่หลายๆคนมีการแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยเพราะว่าถือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ค่อนข้างจะมีผลกระทบต่อจิตใจของประชาชนอ่าของประชาชนจังซี่เนาะการที่สิมีมหรสพหรือว่าอิหยังสิเบิ่งเบิ่งมันก็อาจสิบ่เหมาะปานใดว่าซั่นเถาะ
ของประชาชน ครับกับการจราจรก็สิติดขัด
อ่ากับการจราจรจังซี่เนาะ
อืม
บางคนก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะคอมเมนต์เข้าไปหลายแผ่นดินไหวหนักมากครับครั้งใหญ่ในกรุงเทพเลย
อืม
อ่าเห็นด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะว่าซั่น
อืม
อ่าครั้งนี้แรงมาก อ่ะเห็นด้วยครับเพื่อความปลอดภัยเอ่อ safety ไว้ก่อนว่าซั่นเถาะเอากระส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นละมื้อแลงกะ
ครับผม
จากผู้ใดอยู่หม่องใดแน่หลับให้คำผานั่นบ่ละแยกย้ายกันไปพักคนละหม่องคนละบ่อนว่าซั่นเถาะก็ขอให้ปลอดภัยกันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะเห็นหลายๆคนออกมาเคลื่อนไหวคือจังพระเอกวาศิวดลจังซี่ลงมาจากอ่าตึกจังซี่แหมพญาผาลงมาอยู่ข้างล่าง
ครับ อืม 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 อืม
เขาก็หิวเทิงง่วงนอนเทิงหิวเขาก็พองกัน
อืม
อ่ะส่งกำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะก็คือ
อ่ะ แต่ว่า พื้นที่อื่นก็ยังมีหมอลำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าคิวงานวันที่ ยี่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่าสำหรับหมอลำอยู่ทางใดแน่พี่น้องเริ่มต้นด้วยหมอลำอีสานนครศิลป์พี่น้องทำการแสดงที่บ้านภูเหล็กตำบลภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องอืม
ค่ะ ระเบียบวาทศิลป์มื้อแลงนี้อยู่กุมภาวาปีจังหวัดอุดร ประถมบันเทิงศิลป์อยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือยกเลิกไป หมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์พี่น้อง อยู่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูคำผุนรวมมิตรอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
อืม ครับ
ใจเกินร้อยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
อืม
อ่าเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีพี่น้องเสียงวิหกของบอสนกยาโนนิกะอยู่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร
ครับ อืม
ว่าสันเถาะ
อืม
อ่ะจังสันเนาะพยาพานเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปมาอ่าวอจากับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับก็คือสรุปว่างานคืนนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงยกเลิกการแสดงไปก่อนว่าสิเป็นการแสดงด้านหน้าเวที หรือการไลฟ์สดทางช่องต่อตอน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อย ยกเลิกไปเทิงสองงานก่อนว่าสันเถาะ
ครับ
จังสันบอกพยาพาน
ครับผม
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ